มาออกรถที่อีซูซุสยามซิตี้ได้รถไวมากครับผมไม่เกิน1อาทิตย์ได้รถเลยครับ
เงื่อนไขดีมากครับ แล้วก็ออกรถได้ไวมากครับ
เงื่อนไขก็ดีมากครับ ได้รถไวมากๆเลยครับ แล้วผมก็รักอีซูซุด้วยครับ ชัยณรงค์พลเริงครับ เป็นพนักงานประจำครับ วันนี้มาออกรถอีซูซุที่สยามซิตี้บางใหญ่ครับ
ชื่อประกอบครับนาเมืองครับรับจ้างครับอิสระมาออกรถที่อีซูซุสยามซิตี้เราสาขาลำลูกกาครับ
สวัสดีครับผมชื่อตัวครับผมตอนนี้เป็นศิลปินแสดงลิเกอยู่ในทีมงานของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรครับมาออกรถที่สยามซิตี้สาขาสำโรงครับผม รุ่น MU-X ตัว Active ครับ
MU-X ครับผม MU-X ตัวรองท็อปครับเป็น Elegant
เป็น Isuzu Highlander ZP ครับ
MU-X ครับ แล้วก็เป็นรุ่น Ultimate ครับ
MU-X Phantom ค่ะ
อีซูซุค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันครับแล้วภายในกว้างขวางและศูนย์บริการก็เยอะด้วยครับผม
ชอบครับผมชอบตรงสไตล์ก็รูปลักษณ์ครับผมสวยงามเป็นรถครอบครัวครับอเนกประสงค์ประหยัดน้ำมันครับผม
มันเป็นความชอบแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันจะได้มาตรฐานดีครับผมว่าแล้วผมก็รักอีซูซุด้วยครับ
การบริการของเซลล์ให้คำปรึกษาดีมากใส่ใจลูกค้าครับผมแล้วก็มีคำถามอะไรสามารถปรึกษาเซลล์ได้ตลอดเวลาเลยครับ
เซลล์บริการดีมากครับ ตอบทุกอย่างที่เราสอบถามครับ
เซลล์บริการดีค่ะ ประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ
เรื่องของเซลล์บริการนะครับ มีอะไรก็สอบถามกันตลอด
เงื่อนไขในการออกรถค่อนข้างที่จะง่ายครับผมแล้วก็ได้รถไวมากๆเลยครับผม
ได้รถไวมากค่ะ ประมาณ 7 วันมีรถพร้อมส่งค่ะ
เงื่อนไขก็ดีมากครับ เป็นที่พอใจครับ ได้รถไวมากๆเลยครับ
ได้รถไวมากครับผมไม่เกิน1อาทิตย์ได้รถเลยครับ
อีซูซุสยามซิตี้
ดีจริงๆครับผม
ครับ